สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีค่ะพี่เก๋ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อิ๋วต้องขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เรา วันนี้อิ๋วขอสัมภาษณ์ในหัวข้อที่ไปร่วมงานสัมมนามารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ งานสัมมนา BJT ครั้งที่ 9 ใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหรู้สึกว่า ดีเยี่ยมเลย ดีมากๆค่ะดีมากๆเลยค่ะ
แล้ว
อย่าง
คุณเก๋ล่ะคะ
เก๋นะคะก็ ถามว่าไม่ค่อยได้ไปสัมพันธ์แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าใครไม่ได้ไปพลาดโอกาสอย่างแรง
พลาดอย่างแรงใช่ไหมคะ
พลาดอย่างแรงค่ะไม่ว่าจะเป็นวันที่ 22 ที่เรามีกีฬาสัมพันธ์ก็สนุกสนานแล้วก็งาน meeting กลางคืนทั้งผู้นำทั้งคนใหม่คนเก่าสนุกสนานกันมากแล้วก็วันสุดท้ายการให้ความรู้เนาะก็มีเก็บความรู้มากมายให้เราตักตวงกลับกันทุกคนค่ะ
แล้วคุณเก๋อยากจะฝากอะไรถึง ผู้ท่านผู้ชมที่ไม่ได้ไปร่วมงาน BJT ในครั้งที่ผ่านมา
ก็อยากจะบอกนะคะว่า BJT เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ ปีละครั้งเท่านั้นนะคะยังมี BJT สัญจรไว้ให้สำหรับผู้ที่พลาดโอกาส BJT ประจำปีของเรานะคะสามารถไป BJT สัญจรได้ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วพี่มนต์นะคะอยากฝากอะไรถึง
ค่ะ
สมาชิกคนที่พลาดโอกาสในการไปงานสัมมนา
ค่ะสำหรับพี่มนต์นะคะที่งานสัมมนาที่ผ่านมานะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะสมาชิกผู้นำทุกท่านนะคะที่อยู่ใน BJT นะคะทีมนั่นเองนะคะอยู่ภายใต้ของเรือจ้างกรุ๊ปนะคะงานปีหน้านะคะก็จะจัดขึ้น หนึ่งครั้งอีกนะคะในปี 669 นะคะก็อยากจะเรียนเชิญว่าให้เราวางแผนตั้งแต่แรกนะคะเพราะอย่างน้อยงานนี้ยากมากเลยเนาะ
ค่ะกว่าจะรวมตัวกันทั้งประเทศได้
นะคะเพราะว่าบัตร เนาะ บัตรได้แค่300ท่านนะคะ
300 ที่นั่ง
300ที่นั่งเท่านั้นนะคะ
เป็น VIP
VIP เลยเท่านั้นค่ะ
VIP นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เลยอยากให้พวกเรานะคะ วางแผนนะคะเตรียมตัวล่วงหน้าเลยนะคะเราจะจัดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในพฤศจิกา 2569 ปีหน้านะคะหลังงานลอยกระทงก็อยากจะเรียนเชิญผู้นำทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังพี่เก๋และก็พี่มนพูดถึงงานสัมมนาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะงานสัมมนา BJT ที่จะจัดขึ้นในปี 2569 ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โมและก็พี่เก๋มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
เจอกันปีหน้าค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับช่องอิ๋วประกันภัยนะคะในที่ศรีกรุงโบรกเกอร์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ที่ให้สถานที่เราถ่ายทำ ใช่ไหมคะตรงนี้นะคะยังไงก็ฝาก
ค่ะ
รายการของนะฝากพวกเราทั้ง3ท่า นะคะ ฝากช่องตัวเองเลยค่ะ
เก๋ประกันภัยค่ะ
ค่ะสำหรับพี่โมนะคะโค้ชโมมันนี่ประกันภัยออนไลน์ค่ะ
ค่ะแล้วก็อิ๋วนายหน้าศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ
ค่ะเช่นเดียวกันนะคะทีมงานของพวก
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรานะคะเดอะตั้มทีมค่ะสวัสดีค่ะ